นี่เจ๊ฟ้าฟ้าสีสวยเป็นแม่ครัวเด้อจ้าพี่น้องพอดีงานน้าสาวจ้าเพิ่นจะมีการตักบาตรยามมื้อเช้านะจ๊ะเนาะเจ๊ฟ้าก็เฮ็ดไปแบบนี้ค่ะนึ่งข้าวพร้อมซีกข้าวพร้อมแล้วก็จะเฮ็ดแจ่วค่ะ วิธีเฮ็ดแจ่วของเจ๊ฟ้าก็จะมาเผาพริกเอ้ยเผานะคะอ่าหอมนะคะเนาะหอมบัวแล้วก็ผักชีหอมแบบนี้ละจ้าแล้วก็เฮาก็เอาไปโขลกใส่กันนะคะ กับอ่า หมักพริกเด้อจ้าพี่น้องจ้ากับพริกผงนะคะ อันนี้ไม่ได้ใส่พริกดิบนะจ๊ะพี่น้องตามนี้ค่ะ นี่จ้าเจ๊ฟ้ากะเป็นแม่ครัวคือเขาคือเดิมจ้าพอดีเฮือนนะสาวนะจ้าเพิ่นจะมีการผูกแขนแล้วก็นะคะให้กับคุณป้านะจ๊ะเนาะพอดีเพิ่นบ่สบายนะจ๊ะเพิ่นก็เลยผูกแขนนะคะแล้วก็เฮ็ดอ่าตักบาตรพร้อมยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องเจ๊ฟ้าก็เป็นแม่ครัวค่ะหน้าที่เก่าหน้าที่เดิมจ้ะพี่น้องโต้ลมหนาวคือเก่าคือเดิมจ้าก็เฮ็ดคลิปวนไปเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า นี่ก็คือวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาจ้า เป็นงานนะคะเนาะสิขาดบ่ได้ก็คือเฮ็ดแจ่วนี่แหละจ้ะพี่น้องแจ่วมะกอกนะคะ พี่น้องจ้าแจ่วมะกอกนะจ้าและก็อ่าตำแจ่วตำหอมตำอะไรใส่นะคะ พี่น้องจ้านี่ก็คือนะคะการเฮ็ดแจ่วอ่าสูตรของเจ๊ฟ้าจะเป็นหั่นหอมใส่อ่าเผาหอมเด้อจ้าเด้อต้นหอมนะคะอ่าต้นผักบัวผักชีหอมเอาไปเผานะคะ เอาไปย่างไฟแล้วก็เอามาตำใส่นะคะเนาะแล้วก็มาปิ้งปลาแดกนี่ค่ะปลาแดกปลาแดกนี่ก็ล้างน้ำซะก่อนเด้อค่ะคันซั้นมันสิเค็มแต่ปลาแดกปิ้งออกมาแล้วบ่เปื่อยเด้อจ้า ขอบอกเลยค่ะ วันนี้เป็นแม่ครัวจริง ๆ ค่ะ พี่น้องจ้ามาตั้งแต่เช้าๆค่ะก็เฮ็ดกับข้าวแบบนี้ล่ะค่ะ พี่น้องจ้า จังใดก็อย่าลืมกันแล้วกันส่งกำลังแรงใจให้กับเจ๊ฟ้าในเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้าก็ทำไปนะคะ พี่น้องจ๋ามีความสุขกับการเฮ็ดคลิปนะคะ พี่น้องเห็นแล้วมีความสุขอย่าลืมกันแล้วกันกันสำหรับผู้ใดที่บ่ทันได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์อย่าลืมเด้อจ้านะคะหกหมื่นนาทีเฮาต้องดันคลิปลงไปหลายๆนะคะ เพื่อว่าเป้าหมายของเฮาต้องพิชิตให้ได้นะคะเนาะและเสียงเพลงเด้อจ้าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงอย่าใส่จ้าพี่น้องนะคะ หลายคนสอบถามมาว่าแนวนั้นแนวนี้บาดเทื่อแล้วเพราะว่าคนอื่นเพิ่นคือใส่ได้ถ้าอยากผ่านอย่าใส่เจ๊ฟ้าขอบอกแบบนี้ฟ้าสีสวยขอบอกแบบนี้จ้า